ระดับระดับอะไรนะแม่ทัพเขาบอก ก็เงินเจ้าก็เก็บเนาะจะ
มาถือนี่ให้แม่มา
มันมัน
หาเมียน้อยนี่ก็คือหามาให้ซักผ้าล่ะ
โอ้นี่นะคะเสา นี่ช่วยกันยกสองคนเลยนะคะ
นะคะ
ย่างย่าไปยืนบังลูก
จ้า
ก็ติดก็ได้
บางที่
เอ้า
ยกเลยเลยเลยจังปิด
อุ้ยล้มเอาขึ้นไหมลูกเอาขึ้นไหม
สอง
โอ
แต่ตามจริงแต่ตามจริงคุ้มทำนี่ได้มันแน่นดีเนาะ
้
ปวดเขาบอกเขาคางเขาคาง
หูหน่อยมันจังแน่นตัว
ก็เขาเป็นภรรยาสามีกันไง
นี่นะคะ อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้เรื่องอะไร
เสาที่สอง เมื่อกี้นี้มันล้มด้วยค่ะ
ล้มบ่
จ้า มันล่มพัดแห้ง
ลมพัดมันเบา
มันเบาขามันสั้น
กล้องขวาได้ตีลังกาเลย
ขามันสั้น
ถือไป
ไม่ไม่ตะพีขึ้นไปทางพีจะก้อนแล้วจังเอาเอาเงามันลงมาทางพี
ตาซานจะตั้งหอคอยนะคะ
เอาเดี๋ยว
หอคอยนั่งชมวิว
หอคอยเมียน้อยว่าว่างั้นนะ
หาหอคอย
บอยายสมควรจะให้รอคอยอยู่บ่เมียน้อยนะ
มองท้ายวิดีโอ
มองใช้วิดีโอนะ
เออ
เออ มองท้ายวิดีโอไลฟ์สด
บ่ แมนค่ะ
อ๋อ
อืม มันจะมีวิว
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หอคอยเมียน้อยเนาะ
อ่ามีวิวสวย ยายสมควรไม่ยอมแน่ๆเลยเนาะ
บอกพะโล้ซื่อ
ยอมสิ
อ้าวยอมบ่
ยอมเลย
โอ้ยยอม
เออ ยอมยอม
ยอมได้ไง
เออ ยอมเลย
เพื่อความสุขเนาะ
ๆบอก
เออ
อันดันไว้ได้เงามันน่ะมันละตู้ลงไป
เพื่อความสุขของตาซาน
เออ
ยอมเลย ยอมเลย
โอ้ดูสิ ยายสมควรใจดีใจกว้างนะคะ
จืด
ยอมเลยนะคะ
จืดจืด
เขาจะละมานึ่งข้าวให้กินไงเนาะ
อ๋อ
เออ เขาซักผ้าให้แล้วก็นึ่งข้าว
เออเออ เออ
ยายสมควรก็ชี้นิ้วแล้วก็โอ๊ยสบายแล้ว
เออ สบาย สบายได้จะร้องไห้ไหม
สบายแต่ว่าเขาเขาจะยอมไหมล่ะ
เออ
ยอมไหมยอมไหมไม่ยอมนี่สิ
เขาบ้านนี่ไผสิเอาเมียน้อยเมียใหญ่
ก็ก็ได้แต่เมียน้อยเนาะ
เขาเลิกคิดอะ
เมียใหญ่คงไม่ได้ เมียน้อยได้แล้ว
เสนา
เมียน้อย
เอ
เมียใหญ่ไม่ได้แน่
อาจารย์จะพามาดู
ๆอ่ารู้อะไร
โอ้มาดูเฮดพี่เบื่อ
อืม
ไม่ได้เลยเด้อ
ไปดูเห็ดพี่เบื่อ
กลับไปแล้วรถตำรวจกลับไปแล้ว
มาเอาของ
หรือว่าจะมาแวะเหรอ
ขาเงื้องเทะเลเทะเลดังเงื้องเลย
ทำไมมาแวะของเราเหรอ
มันมาแวะดอก
ไม่แวะหรอก
ไม่แวะดอกยานเห็นกองเขากองเขาหลาย
อย่ามาแวะ
ต่อรอนะ
นี่นะคะสวยงามมากๆเลยนะคะทุ่งนาทุ่งนี้นะคะ
ต่อรอโอ๊ยไปแล้วค่ะเขามาดูเขา
ไปเลยไปเลย
ข้าวก็เขียว
ดำนาไง
อืม
สะอุ่มนะคะภูเขาก็สวยนะคะ
ไปเลย
นี่นะคะเหมาะ
เอาแต่ไปดู
เห็ดอะไรนะแต่
เลยนะคะ ตาซานเล็งแล้วนะคะ ตรงนี้เหมาะนะคะ
โอ้เห็ดเห็ดเห็ด
โอ้
ควาย
เห็ดขี้ควายเหรอคะจะไปดูก่อน
เฮ็ด เชียงโฮม
เชียงโฮม
ทั้งข่อยเอิญมาเฮ็ดเชียงโฮม
โอ้ย
เห็ดเชียงโฮม
เออ
จะไปดูเห็ดก่อนนะ เอาไปกินได้ไหมจีกินได้ไหม
อืม พูด
โอ้ยนั่นละค่อยเบอร์อยู่ที่โคมก็ดี
จีไม่ได้ค่ะ
โอ้ย
แต่ต้อง
แต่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 บางคนก็เขาก็บอกกินได้นะ
ต้องแกง อุ้ยขออภัยค่ะขออภัย
ถ้าถ้าหลังมันไม่แตก
โอ้โอ้โอ้หน่อกล้วยหน่อกล้วย
หลังมันแตกมันก็กินไม่ได้
โอ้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 
จับดีๆจับดีๆ
เออเปิดใส่ก่อน
เดี๋ยวจะฟ้อนก่อนนะนี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ให้ยายสมควรไปจับกล้องแล้วก็
แล้วเหรอ
มาแล้วค่ะ
ฟ้อนเลยนะ
นี่นะคะหน้าแต่ก็จะพาดูรอบๆ
เอามาแล้วมาแล้วนะทีมงานจะมาแล้วคุณ
มาแล้วค่ะมาแล้ว
ทีมงานจะมาแล้ว
บนมาบนปุ๊บมาปั๊บ
เอ๊ะอ่านคอมเมนต์นี่
อ่าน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 
ตายง่ายหน่อยป่ะ
โอ้
นี่
เอาถือให้ไหมนะ
ยทำไมก็ตายยากนะ
ดูให้ดูภาพสวยๆ
สี่
งามๆไปค่ะ
วิวดูวิว
ยังบอกอยู่ว่าเดี๋ยวถือไม่ได้เดี๋ยวคัดแขนเดี๋ยวถือมือเดียวนั่น
มันสวยจ้า สวยไหมจ้า
บอก
เออ
ถัดไป
อร่อยมากนะคะ
นั่นน่ะเป็นภูหลวงภูหลวง
สวนมันนั่นเด
แล้วลงมานาตาชานแล้ว
ได้หรอก
สวนมันสวนยาง
ก็ตาม เอ
ของของเจ้าบ่
อสวนมันสวนยางของลุงบีนะ
ยูทูบเบอร์ได้ตรงไหนก็บอกคือเดี๋ยวละ
ของลุงดีบ่
เออ
สวัสดีนะคะ ทั้งสิบท่านนะคะโอ้ยไม่ได้ไม่ได้อ่านไลฟ์เลยนะคะ
เออ ถัดไปทางนี้ก็เห็นนาแตนะ เห็นนาแตนะ
นี่นะแต่
เออ เห็นนาแต เห็นภูผาเฮียนะ ถัดไปเป็นภูผาเฮีย
เอาผู้พาเฮียอยู่ทางนี้บ่
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ภูผาเฮียล่ะ
วิวสวยนะครับ รอดูว่า
เออ ถัดไปอีกหน่อย
เสร็จแล้วจะเป็นยังไงครับ
ถัดไปอีกหน่อยก็ภูผาแอกนะ
เวลารอดูว่า ถ้ามันเสร็จแล้ว
ไหนภูผาเฮีย
ภาพมันจะออกมาสวยหรือเปล่านะครับ
เสร็จวันนี้เลยบ่
ถัดไปก็ภูผา
ฮะ
ทำให้เสร็จวันนี้
แอก
มันมาสีแล้วมือ
เลยบ่
เสร็จ
นี้เฮ็ดอยู่ผู้เดียวเนี่ย
สีแดงแดง
บ่
นี่ไหมมีเสร็จ
มีภูผาเฮีย
เอิ้นเอิ้นเอิ้น
ไปเรื่อยๆ
ไม่ใช่ภูผาแอก
เอิ้นทีมงานมาซอย
ห้าวันเสร็จ
เออ
ห้าวันเสร็จ
ภูผาเฮียนั่นไง ภูผาเฮีย
โอเคนะครับฝาก
ตาซานบอกว่าห้าวันเสร็จ
เออ
ฝากติดตามแจกนาตาชาญด้วยนะครับ
นะคะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
เนี่ยอันนี้ภูหลวง
ห้าวัน
ใช่ใช่
โอเค
ห้าวันมาที่
ใช่
ไม่เกินห้าวันนะคะตา
เพื่อไปหาฟัง
ไปไปหาล่ำมานี่
ซานบอก
เออ
ไปไปค่ะไป
ทีมงานมาแล้ว
ไปดูสิ่งดีๆต่อนะคะ
มาที่ลงคลิป
ไปดูสิ่งดีๆต่อค่ะ
ไปดูไปดู อาจารย์จะไปไหมเนี่ย อ้าวที่จับอันนี้ก็เอาออกสิ
ไป
พาจะนาจงเจริญ
นี่นะคะ รอบๆนี้ก็ดีมากๆเลยนะคะ
ครับสำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับแล้วก็มากดไลค์กดติดตามให้ตานะครับ
ด้วยนะคะนี่
ครับสวัสดีครับ
มะละกอสุกมะละกอสุกค่ะ
มะละกอมะละกอส้มตำ
เนาะโอ้ยอะไรจะขนาดนี้ คนมีบุญนี่ปลูกอะไรก็เป็นไปหมดนะคะ
ปลูกกล้วยก็สวยปลูกมะพร้าวก็สวยเพราะว่ามีน้ำนะคะ
เป็นไปหมด สุกด้วยไม่สุกด้วยนั่นมาแล้วมาแล้ว
นี่ประมาณ
หมอลำมาแล้วนั่งลำมาแล้ว
นางรำมากันแล้วเด้อ
คลิปนี้ขอจบลงแค่นี้นะคะ มีแต่คลิปสิบนาทีเลยนะคะ
อ้าวนางรำมีแต่คนสวยๆ มีนาแต้มียาชี
หืม
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอันนี้ก็ค่อยบนให้เขาไป
หักแล้ว แตกแล้ว
ค่อยเลย
ก่อนจะลำให้ป้าคำใสเล่าความฝันก่อน
อ้าวน้องนิวก็มา
ป้าคำใส ป้าคำใสฝัน
น้องนิวก็จะมาลำหมดน้องนิว
ไม่ค่ะ
คิดว่าน้อง
ทำไมใส่ชุดไม่คือกันอ่ะ
คิดว่าน้องนิวจะลำ
โอ้ยไม่เหมือนกันก็ ทรัพย์สินเงินทองมันจะเหมือนกันได้ยังไง
ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะยายเนาะ
เออ
อืม ชุดขาวนี่ก็สวยนะคะ
เงินก็สีขาว
นิวไปทายให้ย่า
ทองก็สีแดงค่ะ
อ่านไหมคอมเมนต์อ่านไหม
ยังไม่ได้แปดเลยลูก
เขาก็เอาเอายกเอานั้นเอามา
เอาโต๊ะนี่ไปซื้อนะ นี่
ไปดูย่าซิจะทำพิธีนะคะ
ยาสิเอาโต๊ะตัวนี้ อ๋อมาไกลๆน้ำนะ
ได้บ่
เออ
อันนั้นเขาบอกว่าไปยังว่าไปกิโลหนึ่งที่เจ้าขายกิโล
ขออภัยนะคะ ขามันเอียงค่ะ
โอ้ไม่ได้แล้วเนาะโหยตัง ได้บ่
อื่นค่ะ อืม
เอียงแล้วบ่ลูก
ตั้งอันนี้ก่อน
สาวคำเงินเพนดินน้ำตลอดสาวคำเงินดินน้ำตลอดเพิ่นนะเฮ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีผู้ชมช่องหน้าต่ายกกอกนะคะ
เท้าคำเงินบ่ซื้อเพิ่นน่ะ
ทำเงินเลย
โอ้ชื่อพญานาคเท้าคำเงินนะคะ โอ้ย
มีทั้งคำทั้งเงินไหม
มีแต่คำมีแต่เงินนะคะ เย็นนะคะ
ทั้งค่ำทั้งเงิน
อยู่ในน้ำตลอด
ขาวคำเงิน
เดี๋ยวไม่เอาเอาเทียนไหมยาย
เท้าคำเงินนะคะ ฟังให้ดีๆนะคะ
เดี๋ยวเอาเทียนให้ยายก่อนเดี๋ยว
เท้าคำเงินมาอยู่ตรงนี้นะคะ
ได้แล้ว
เขาบอกชื่อเสียงเรียงนามอย่างดีเลยนะคะ
เขาบอกเองเขา
ค่ะ
ไม่เอาขึ้นไปไว้หันแล้วนะคุณคุณย่านว่าอันนั้น
ทำไมไม่ติดกระดุม
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ